เห็นไหมสั่นนะ เห็นไหม ไฟอย่างสวยอะถ้า point ของคุณคือคุณต้องการมือถือที่มันบางเบาพกพาง่าย สเปคยังแรงอยู่ แล้วก็ประหยัดพลังงาน สามารถใช้งาน ห้าจี ได้จริง เป็นแบรนด์ Oppo นะครับ ไว้วางใจได้ พังขึ้นมามีศูนย์บริการอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับสาวๆ ที่ต้องการมือถือตัวนี้ไปใช้ไลฟ์ กล้องหน้ามันสวยมาก ถ้าเกิดว่าคุณ pre-order นะครับ ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ คุณจะได้รับของแถมมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับบ้านไปด้วย
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกท่านบ้านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Oppo ชื่อรุ่นว่า OPPO Reno เจ็ด Z ห้าจี นะครับ ไม่ใช่ Dragon Ball Z นะเฮ้ยถ้าเทียบในซีรีส์ Reno เจ็ด ตัวนี้เป็นน้องเล็กสุดนะครับ ราคาถูกที่สุดด้วยนะครับ ราคาเขาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราเทียบกับ Oppo Reno เจ็ด ผมว่านะ ตัวนี้ก็ยังแบบใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ถ้าเราเทียบกับ Oppo Reno หก Z รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่พัฒนาให้มันดีขึ้น หลาย ๆ อย่างก็ยังคล้าย ๆ เดิมอยู่ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยนะครับ Oppo เขาส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทย แล้วก็ก่อนที่จะเปิดตัวในต่างประเทศด้วยนะ ขอบคุณ Oppo ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะส่งมาก่อน จะส่งมาหลังนะครับ ไม่มีผลใดๆกับการรีวิวเนาะ อันนี้เราไปใช้งานมาก่อนหน้านี้นะ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ มีทั้งสิ่งที่ผมชอบ แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบ คุณลองฟังคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ มีของแถมนะครับในช่วงที่ pre-order ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณ pre-order นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย คุณจะได้ตัว E-VIP Card หรือว่าประกันหน้าจอแตก ซึ่ง Oppo จะแถมให้เฉพาะคนที่ pre-order เท่านั้นและจะมีให้ในเฉพาะซีรีส์ Reno เท่านั้นด้วยนะครับ กับอีกอันหนึงก็จะเป็นตัว OPPO Sport Bag นะครับ ซึ่งผมได้แกะไว้ให้ดูแล้วเนาะในคลิป preview นะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยคุณสามารถไปดูได้ในช่องตั้มยังนะ เราได้แกะของแถมนะครับ เป็นกระเป๋าได้แกะตัวนาฬิกา Oppo Watch Free นะครับ รุ่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ ก็แกะในคลิปนั้นด้วย แล้วก็มีตัวหูฟังนะครับ รุ่นใหม่ของ Oppo สามารถไปดูได้นะครับในช่องตั้มยัง ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องตั้มยังก็ไปกดด้วย ขอบคุณมาก <laughs> สเปคโดยคร่าวๆนะครับ คุณสามารถเปิด Google ได้ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะดูเลขสเปคแบบละเอียดนะครับ ก็ไปดูได้ในช่องตั้มยังนะครับ ในคลิปรีวิวนะ หน้าจอนะครับขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็ refresh rate ยังเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ สีสัน contrast หายห่วงนะครับ ความสว่างก็เท่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับ Oppo Reno หก Z นะ ซี พี ยู ที่ให้มาครับ Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ห้าจี Generation ใหม่ของ Snapdragon เขาด้วย แล้วก็เป็น ห้าจี แบบ เอส โอ ซี นะครับ สามารถใช้งาน ห้าจี สอง ซิมได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับรองรับแบบ Hybrid Slot ก็คือว่าคุณจะใส่ซิมหนึ่ง ซิมสองนะครับ หรือจะใส่ตัวซิมหนึ่งแล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะขยายแรมเพิ่มได้นะครับ สูงสุด ห้า กิก รวมแล้วเนี่ยนะครับ สิบสาม กิกนะครับ แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่ พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ SuperVOOC นะก็ใช้เวลาในการชาร์จ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่านาที กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านนะครับกล้องหลังให้มา หกสิบสี่ ล้าน สอง ล้าน สอง ล้านนะครับไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้แล้ว สิ่งสำคัญครับตรงตัวกล้องเนี่ยครั้งแรกของ Oppo ก็ได้ที่ Oppo เขาใส่ไฟตรงวงกลมตรงเลนส์กล้องเนี่ยมาให้พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C แจ็ค สามจุดห้า มิลลำโพงเดี่ยวตัวเครื่องครับสีเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองสีนะครับก็คือสีดำกับสี rainbow ซึ่งสิ่งที่มันพิเศษในเรื่องของการออกแบบดีไซน์คือตัวเครื่องมันจะเป็นเหลี่ยม คุณได้ดีไซน์แบบเหลี่ยมของ Oppo ไปด้วยนะครับความบางมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรอ่ะก็น้ำหนักครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สาวๆ หรือว่าคนที่ต้องการมือถือเครื่องที่แบบจอยังใหญ่อยู่ แต่ว่าเน้นบางเน้นเบาเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากคือมันบางแล้วมันเบามาก คุณมีกางเกงยีนอยู่นะครับพกไปนู่นมานี่มานั่นด้วยเนาะเนี่ยคือคือแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเอ้ยใส่มือถือไปแล้วอ่ะไม่ตุงด้วย อันนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่แบบเฮ้ยใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ถ้า point ของคุณคือคุณต้องการมือถือที่มันบางเบา พกพาง่าย สเปคยังแรงอยู่ แล้วก็ประหยัดพลังงาน สามารถใช้งาน ห้าจี ได้จริง เป็นแบรนด์ Oppo นะครับ ไว้วางใจได้ พังขึ้นมามีศูนย์บริการอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ ตัวนี้มีสแกนนิ้วใต้จอมาให้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าด้วย ปลอดภัยด้วย แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้เนี่ยครับ เท่าที่ผมเห็นนะในเรื่องของความปลอดภัยนะ คือ Android ที่ให้มานะครับยังเป็น Android สิบเอ็ด อยู่ หัวข้อแรกที่ผมจะพูดคุยก็คือการใช้งานเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะซื้อใช้เองวัยรุ่นอย่างผมก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ ราคามันจับต้องง่าย ในแบรนด์ Oppo แล้วคุณยังได้จอที่เป็น AMOLED อยู่เนี่ยนะครับ ราคานี้น่าจะมีอยู่แค่ตัวเดียว ถ้าเราไม่นับ Oppo Reno หก Z นะ ข้อเสียของมันคือ refresh rate หน้าจอเนี่ยยังเป็นแค่ หกสิบ อยู่นะครับ คุณเป็นคนที่ชื่นชอบ refresh rate หน้าจอที่มันสูง คุณเนี่ยต้องเพิ่มเงินไปเอา Oppo Reno เจ็ด ตัวมอเตอร์สั่นผมไม่ค่อยชอบนะครับ มือถือราคา หมื่นสองพัน เนี่ยผมคาดหวังมอเตอร์สั่นเวลาพิมพ์มันน่าจะดีกว่านี้ ซื้อไปแล้วผมแนะนำให้คุณปิดมอเตอร์สั่นจะฟินกว่านะครับ feeling การใช้งานมันจะคล้ายๆ iPhone ครับ การเปิดหน้าต่างลอย หรือว่าซอฟต์แวร์นู่นนี่นั่นอะไรของมันเนี่ยนะครับความเสถียรการแจ้งเตือนนะ Oppo เขาให้คุณได้อยู่แล้วนะครับผมเอาไปใช้งานเช่น live stream ใน ไอ จี อย่างเงี้ยครับหนึ่งชั่วโมงไลฟ์ผ่าน ห้าจี เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง เครื่องไม่ค่อยร้อน ความรู้สึกผมนะ เฮ้ยแม่งต้องร้อนกว่านี้แน่ ๆ เลย สรุปคือไม่ได้ร้อนมากนะครับ ไอ จี Story เนี่ยผมไปลองมานะ ลื่นไหม ลื่น ถ้าเกิดว่าคุณใส่เอฟเฟกจะไม่ค่อยลื่น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่เอฟเฟกฟังแล้วงงไหมเวลาถ่ายกล้องหน้าเพียวๆนะ มันจะกระตุก แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เอฟเฟกอะไรสักสักอันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นประมาณ สามสิบ เฟรม งงมากสำหรับสาวๆ ที่ต้องการมือถือตัวนี้ไปใช้ไลฟ์กล้องหน้ามันสวยมาก สวยแม้กระทั่งแบบเวลาเราไลฟ์อะกล้องหน้ามันยังสวยเลยครับ จุดติของมันมีอยู่แค่อย่างเดียวคือขณะที่มันไลฟ์แล้วสมมติว่าคุณต้องการใช้กล้องหลังอะครับ มันจะ auto focus ช้านิดหนึ่งคะแนนที่ผมให้ในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียผมก็เลยให้ประมาณ เก้า เต็ม สิบ คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบเกือบจะ perfect แล้วอ่ะขาดอยู่นิดเดียวครับใน rate ราคานี้ที่ผมต้องการคือมอเตอร์สั่น ดีๆกว่านี้กับ refresh rate หน้าจอที่เยอะกว่านี้ ถัดไปเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้สามารถจะดูหนังฟังเพลงผ่าน Netflix เป็นแบบ แอล วัน ได้นะครับ สามารถเปิดดู YouTube ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้ ปัญหาที่ผมเจอจากสาวๆนะครับ ก็คือแฟนผมนั่นเองนะครับ ก็คือเขาชอบทำหล่นทับหน้านะครับ บางคนไปทำดั้งมา บางคนง่วงๆ หลับหล่นเปาะๆใส่หน้า คุณลองนึกสภาพนะ คุณเอาพวก iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสาม Pro Max อะไรเงี้ย ไปทำหล่นใส่หน้าดิ โอ้โห เจ็บนะเว้ยผมเคยมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นมือถือบางๆเบาๆแบบนี้หล่นใส่หน้ามันจะไม่เจ็บมาก ถามว่าเจ็บไหมเจ็บครับ แต่ไม่ได้เจ็บมาก แล้วก็จอเนี่ยนะครับสัดส่วนมันเป็น ยี่สิบต่อเก้า เวลาผมดูหนังใน Netflix เนี่ยมันจะขยายแทบจะพอดีจอเลยเว้ย แล้วก็ติ่งหยดน้ำบนจอเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในเรื่องของการดูวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะผ่าน Wi-Fi ไม่ว่าจะผ่าน ห้าจี ไม่ว่าจะผ่าน สี่จี Perfect หมด สำหรับผมผมชอบ ลำโพงครับ ลำโพงของมันเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวนะ ผมเองก็ยังอยากจะได้ลำโพงคู่อยู่ ดังนั้นผมจะให้คะแนนมันแค่ เก้าจุดห้า เต็มสิบ หักไปอย่างเดียวคือมันไม่ได้เป็นลำโพงคู่ สามจุดห้า มิลก็ยังให้มาอยู่ คือน่าตกใจมากตรงที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยโคตรบางแล้วนะครับ เกือบจะใส่แจ็ค สามจุดห้า มิลมาไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอ่ะ อยากจะต่อบลูทูธก็ได้นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มาให้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นความพิเศษเลยนะ เขาจะเรียกว่า Dual Orbit Light นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนแบบ Dual Ring นั่นเองนะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้ครับ มันจะเป็นไฟคล้ายๆไฟ อาร์ จี บี อ่ะ เวลาเราเสียบชาร์จไฟก็จะกลายเป็นสีฟ้า ไฟเนี่ยสีสวยมากนะครับ หรือว่าถ้ามีคนโทรเข้ามา มันก็จะเป็นไฟกับสั่นที่มันเป็นสีเขียว อะไรประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถไปตั้งค่าได้นะ มันจะใช้ชื่อภาษาไทยแปลกๆนิดนึง มันชื่อฟีเจอร์ว่าไฟหรี่สลับนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานภาษาไทยนะ การเปิดปิดเนี่ยก็สามารถจะตั้งค่าเวลาเรื่องของการใช้งานได้ มันมีไฟจริงอย่างสวยนะครับ คุณลองดูนะ เห็นไหม สั่นนะ เห็นไหม ไฟอย่างสวยอ่ะ มันเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นในท้องตลาดเนี่ยไม่มี สมมุตินะ คุณเป็นคนที่ชื่นชอบการปิดแจ้งเตือนเหมือนผมอะผมเป็นคนที่ชอบปิดแจ้งเตือนรำคาญเสียงโทรศัพท์มาก ได้เห็นไฟเนี่ยอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้พลาดสายมันก็น่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณชอบมือถือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ คุณน่าจะ happy ถ่ายรูปนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อสาวๆที่ต้องการเซลฟี่อยู่แล้วนะครับหรือว่าหนุ่มๆที่ต้องการกล้องที่เอาใช้ในการถ่ายรูปให้มันสวย เอาภาพนิ่งกล้องหน้าก่อนนะครับภาพนิ่งกล้องหน้านะครับการเซลฟี่สวยนะครับสามารถถ่ายย้อนแสงได้นะครับสามารถเกลี่ยผิวหน้าได้ดีมาก character นะครับของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าสาวๆน่าจะ happy มากคือคือมันถ่ายสวยจริงนะครับถ่ายทั้งแบบปกติถ่ายทั้งแบบหน้าชัดหลังเบลอหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับลูกเล่นกล้องเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ว่าคุณภาพที่มันออกมาเนี่ยคือแบบสวยเลยอะไปถ่ายมานี่คือแบบหูอย่างแจ่มนะครับถ้าให้คะแนนในแง่ของภาพนิ่งกล้องหน้าเนี่ยถ้าเทียบด้วย rate ราคานี้นะผมให้ประมาณ เก้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับในค่ายเขา OPPO Reno เจ็ด หรือ Oppo Reno หก Z พวกนั้นคุณภาพจะดีกว่านี้ ค่ายตัวเองได้ประมาณ แปด เต็ม สิบ หรือไม่ก็ แปดจุดห้า เต็ม สิบ อยู่ประมาณนี้นะครับการเปิดเงาย้อนแสงหรือแม้กระทั่งพวกดีทง detail ที่มันให้มาเนี่ยเฮ้ยมันดีมากนะครับอย่างการทำหน้าชัดหลังเบลอการทำ bokeh การตัดขอบอะไรเงี้ยคือมันดีมากๆเลยอ่ะมันไม่ได้แย่เลยเพียงแต่ว่าคุณภาพเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับจากเดิม สามสิบสอง ล้านในตัวที่แล้วเนี่ยตัวนี้ลดลงมาเหลือ สิบหก ล้าน มันก็เลยรู้สึกแบบเออติดขัดนิดหน่อย แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานจริงมันแย่ไหม ผมบอกเลยไม่ได้แย่ ภาพนิ่งกล้องหลังครับ ภาพนิ่งกล้องหลังนี่ไม่ต้องสืบเลยคืออย่างโหดนะครับ ถ่ายเฉยๆอ่ะมันโหดมากนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ที่มันให้มาครับ หกสิบสี่ ล้านตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ที่น่าจะนะ น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Oppo Reno เจ็ด เลย คือตัวที่มันแพงกว่าตัวนี้ประมาณ สี่พันนะคุณภาพดีมาก อันนี้โดยส่วนตัวผมให้เลยนะ ภาพนิ่งกล้องหลักนะครับ ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน ทั้งถ่ายคน ทั้งถ่ายอาหาร ถ่ายหมา ถ่ายแมว หนึ่งร้อยเต็มสิบ คือกล้องแม่งดีจริง คมกริบนะครับ การตัดขอบนี่อย่างสวยเลยนะครับ แต่เลนส์กล้องหลักครับเขาไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ โดยส่วนตัวผมคนที่ใช้งานเลนส์ ultra wide ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วเวลาเราไปถ่ายวัดวาอารามนะครับ ไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยว ตัวนี้ครับไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ ดังนั้นใครต้องการเลนส์ ultra wide เพิ่มเงินครับ ไปเอา Oppo Reno เจ็ด จะจบกว่า เลนส์ที่มันให้มานะครับก็จะเป็นเลนส์ depth กับเลนส์ macro นะครับ เลนส์ macro ที่ให้มาดีไหม อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางดีแล้วกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย rate ราคา หมื่น rate ราคาหมื่นต้นๆอะไรเงี้ย ถ้าให้เลนส์ macro สองล้านมาเนี่ยผมจะให้คะแนนไปก่อนเลย เจ็ดเต็มสิบ ตัวเนี้ยเลนส์ macro มันเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนทุกรุ่นแหละ เพียงแต่ว่าซอฟต์แวร์ที่มันให้มาครับมันดีกว่ารุ่นอื่นๆ ถ่ายหินถ่ายอะไรเงี้ยครับสีสันมันดีเว้ยเลนส์ macro ที่มันให้มาเนี่ยมีประโยชน์เพราะว่าเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านที่เขาให้มาในกล้องหลักเนี่ยนะครับมันเข้าใกล้มากไม่ได้ด้วยเซ็นเซอร์มันใหญ่ ลูกเล่นอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการลูกเล่นด้วยเนี่ยผมอาจจะให้คะแนนประมาณสักเก้าเต็มสิบเพราะว่าลูกเล่นมันไม่ได้เยอะเวอร์เนี่ยมันมีแค่นี้เดียวครับคือการถ่ายแบบ bokeh flare portrait overall เนี่ยกล้องหลังมันขาดเลนส์ ultra wide ไป ถ้ามันมีเลนส์ ultra wide มาให้นะ ผมจะให้คะแนนประมาณ เก้า เต็ม สิบ ตัวเนี้ยพอมันไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้เนี่ยผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ ทีนี้เรื่องของงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถจะถ่ายได้ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ ไม่สามารถจะถ่าย โฟร์ เค หรือว่า หกสิบ frame rate ได้ ซึ่งราคานี้นะครับก็มีหลาย ๆ ตัวถ่ายได้สูงกว่านี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ character ของวิดีโอของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนว skin tone แบบ beauty beauty หน่อยนะครับ ผิว soft ๆเน้นหน้าเนียนนะครับ เน้นสว่าง เน้นสวย คือเน้นถ่ายแล้วลง ไอ จี อ่ะแบบผู้หญิงชอบใช้กันอ่ะมันจะเป็นแบบแนวๆนั้นนะครับ เล่นในเรื่องของงานวิดีโอนะครับการทำ skin หน้านะครับมีเรื่องของการใส่ซีนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่นเทพๆมาให้เหมือนกับรุ่นพี่เขานะครับ Oppo Reno เจ็ด นะครับก็จะมีวิดีโอที่เป็น เอ ไอ Color Portrait นะครับมีวิดีโอที่เป็น Bokeh Flare อะไรเงี้ยตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับเน้นเป็นแนวแบบใช้งานทั่วไปอะไรแบบนั้นซะมากกว่านะครับก็ให้คะแนนนะสำหรับผมในเรื่องของงานวิดีโอถ้าเป็นสาวๆก็จะให้คะแนนประมาณสัก แปดจุดห้า จนถึง เก้า ก็คือเน้นแบบสวยๆเลยนะครับสว่างๆ skin tone ดีๆ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้ถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยจะทำเป็นยูทูบเบอร์จริงจังอะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับการเก็บเสียงทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหลังนะครับก็เหมือนเลยกับกล้องหน้าครับสามารถจะถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับตัววิดีโอกล้องหลังเนี่ยจะดีกว่ากล้องหน้าตรงที่ว่าเขาจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการกันสั่นหรือว่า อี ไอ เอส มาให้ด้วยนะครับถ้าเราถ่ายกลางวันนะครับโอเคอันนี้พอใช้ได้นะครับแต่ถ้าว่าไปถ่ายกลางคืนเนี่ย อี ไอ เอส ที่มันให้มาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการย้วยๆนิดนึงเนาะสีสันนะครับของวิดีโอกำลังดีนะครับเน้นเป็นสีสันสดใสซะมากกว่าเนาะแล้วก็ความสว่างค่อนข้างสูงเลยคือเหมือนกับเอามาถ่ายผู้หญิงอ่ะเออมันจะเป็น feeling ที่แบบเป็นกล้อง beauty beauty หน่อยนะครับ auto focus นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเวลาเราถ่ายพวกดอกไม้หรือว่าถ่ายอะไรที่มันแบบ close up ใกล้ๆหรือว่าจะถ่ายคนก็ตามแต่เนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่นะครับการทำหน้าชัดหลังเบลอมันจะค่อนข้างง่ายแล้วก็ depth of field ที่มันได้มาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราใช้กล้องใหญ่ๆถ่ายเลยครับอันนี้คือจุดเด่นของมันนะครับก็คือมิติละลายหลังเนี่ยมันจะดีมากๆเนาะข้อเสียที่ผมเจอนะก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอกลางคืนเวลาเราเดินนะครับมันจะย้วยๆนิดนึงแล้วก็ตัวความละเอียดเนี่ยนะครับมันได้แค่ Full เอช ดี ซึ่งราคานี้ครับ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน คุณควรจะได้ความละเอียดที่เป็น โฟร์ เค แล้วนะครับอีกอย่างคือมันไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ครับมันขาดบางสิ่งบางอย่างไปที่ผมชอบใช้บ่อยๆก็เป็นจุดพิจารณาเนาะคะแนนในเรื่องของตัวงานวิดีโอนะครับทั้งลูกเล่นความสวยงามถ้าเป็นกล้องหลังนะครับผมก็อาจจะให้คะแนนประมาณสักสักแปดเต็มสิบนี่คือ character วิดีโอกล้องหน้ากับกล้องหลังเขาโดยรวมครับถ้าเป็นงานวิดีโอนะผมให้ประมาณสักแปดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ได้ดีเวอร์ๆนะครับถัดไปเป็นหัวข้อเรื่องของการเล่นเกมนะครับตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ที่ให้มาครับเล่นเกมระดับกลางค่อนไปทางสูงได้นะครับแล้วก็ตัว แรม ที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ storage ที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะตัว แรม เนี่ยนะครับสามารถใช้งานฟีเจอร์ขยาย แรม ได้นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะจากเดิมแปดก็กลายเป็นสิบสามนะครับเพิ่มได้สูงสุดประมาณห้ากิกแต่ว่าใช้งานจริงมีผลไหมผมอาจจะไม่ได้เห็นความต่างขนาดนั้นเกมแรกนะครับ rov นะครับกราฟิกสูงสุดที่เปิดได้คือสูงนะครับ frame rate ที่เปิดได้สูงสุดคือ หกสิบ เฟรม per sec นะครับการเล่นเกมเนี่ยเล่นได้นี่ลื่นๆไม่มีปัญหานะครับแล้วก็รายละเอียดภาพหรือว่าสีสันของจอเนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ feeling การ touch มันดีมากแล้วก็ด้วยความที่ว่าเครื่องมันบางแล้วมันเล็กอะครับเวลาเราจับเข้าอุ้งมือเวลาเล่นเนี่ยค่อนข้างถนัดมือเลยฟินนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยคุณรู้สึกว่าคุณเล่นแล้วคุณอยากจะบันทึกหน้าจอนะครับตัวนี้สามารถที่จะบันทึกหน้าจอได้ใน rov โดยที่ frame rate ไม่ได้ร่วง rov ผมให้คะแนนไปเลยครับ สิบ สิบ pubg Mobile เนี่ยนะครับกราฟิกที่คุณปรับได้จะเป็นกราฟิก เอช ดี frame rate สูงนะครับแนะนำว่าให้เปิดกราฟิกเป็น ดี แล้วก็ frame rate เป็น Ultra หรือว่าพูดง่ายๆนะครับ pubg Mobile มันจะเล่นได้แค่ สี่สิบห้า frame rate ไม่ใช่แค่กับ Oppo Reno เจ็ด Z รุ่นเดียวนะครับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่ใช้ Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี ตัวเกมไม่เปิดให้เล่นนะครับดังนั้นคนที่จะเล่นเกมนี้นะครับรู้ไว้ก่อนเลยว่ามันเปิดได้แค่ สี่สิบห้า เฟรมเท่านั้นนะครับถามว่าลื่นไหมนะครับถ้าอยากเล่นนะลื่นนะครับเล่นได้ไม่มีปัญหาอันนี้ภาพสวยรายละเอียดดีนะครับสีสันฉูดฉาด feeling การ touch คือดีเลยแต่ว่ามันไม่มี ลำโพงคู่ เวลาคุณอยากจะแยกเสียงซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันจะทำได้ยากมาก ถ้าอยากจะเล่นเกม pubg Mobile ผมอาจจะให้คะแนนประมาณสัก แปด เต็ม สิบ เกมสุดท้ายสำหรับเกมทั่วไปก็คือเกม pubg New State Setting เกมที่ปรับได้คือกราฟิกระดับสูงนะครับ frame rate เป็นสูงมาก แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมจริงๆนะ แนะนำให้เปิดกราฟิกเป็นต่ำ frame rate เป็นสูงสุดนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะเล่นได้ลื่นๆเลยครับ หกสิบ frame rate นิ่งๆ ตลอดทั้งเกมนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกมสวยนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา ข้อเสียอย่างเดียวครับที่ผมเจอมาคือ หนึ่งละมันเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับเวลาจะเล่นเกมแยกเสียงซ้ายขวาอะไรเงี้ยมันจะลำบากนิดนึงแล้วก็ตัวหน้าจอมันเป็น หกจุดสี่ นิ้ว มือมันจะบังทูนู่นนี่นั่นได้ง่าย เพราะว่าจอมันค่อนข้างเล็กไปนิดนึงสำหรับการเล่นเกมแนว Survival หรือว่าแนว เอฟ พี เอส นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับจอ sizing นี้ได้เนี่ยข้อดีที่คุณจะได้กลับมาคือ หนึ่ง ละมันเบามาก คะแนนโดยรวมผมให้ประมาณ เก้า เต็ม สิบ นะครับอาจจะต้องใส่หูฟังเล่นหรือไม่ก็ต่อหูฟังบลูทูธเล่นเอานะครับสำหรับสาย เอฟ พี เอส หรือว่าพวก Survival อย่างนี้นะ ทีนี้เกมที่เป็นระดับสูงนะครับ ต้องเล่าก่อนว่า Asphalt กับ Genshin Impact เนี่ยถ้าจะเล่นให้ลื่น เล่นให้ฟิน ต้องราคา สองถึงสามหมื่น ขึ้น Asphalt เนี่ยผมปรับกราฟิกให้มันต่ำไปเลยนะ ต่ำที่สุดเลยเป็นแบบ สามสิบ frame rate เลย เอาแบบฝืนเล่นเลย เล่นได้ไหมก็ก็เล่นได้ ถ้าจะพูดคำว่าเล่นได้คือมัน สามสิบ frame rate นิ่ง คงที่ไม่ได้กระโตกกระตาก frame rate ไม่ได้ drop ถึงขั้นแบบ สิบ เฟรมอะไรเงี้ยแต่ว่าความฟินมันจะหายไปมากๆ ดังนั้นคะแนนในเรื่องของการเล่นเกม Asphalt เนี่ยนะครับผมอาจจะให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบอะด้วยความที่ว่า rate ราคานี้มันไม่มีใครเล่น Asphalt ลื่นกันอยู่แล้ว อีกเกมหนึ่งก็คือเกม Genshin Impact นะครับ Genshin Impact ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ถ้าอยากฝืนเล่น อาจจะต้องปรับกราฟิกเป็นต่ำแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ อะไรเงี้ยครับ ตีมอนก็ยังพอตีได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบโอ้โหลดเหลือ สิบ เฟรมมันไม่ได้ขนาดนั้น frame rate มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หรือว่าถ้าเกิดว่ามอนเยอะๆก็อาจจะลดลงมาเหลือ สี่สิบห้า บ้างนานๆ ครั้งนะครับ คะแนนสำหรับ Genshin Impact ใน rate ราคานี้นะผมอาจจะให้คะแนนประมาณสักคือ เจ็ดจุดห้า ก็ได้นะฝืนเล่นได้หรือไม่ก็เล่นในเล่นในสภาวะที่แบบว่าภาพมันไม่ได้สวยมากอะประมาณนี้นะครับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อการเล่นเกมอยู่แล้วมันต้องพูดตรงๆเลย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นเกมผ่าน Wi-Fi แบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าอึดมากนะ คุณดูตัวเครื่องมันบางเฉียบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมผ่าน ห้าจี นะครับ แบตเตอรี่มันจะลดไปประมาณ สิบแปดจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ความร้อนที่สูงขึ้นมาครับ ประมาณ เก้าจนถึง สิบ องศา นี่คือการเล่นเกมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความร้อนแบตเตอรี่เรื่องของการเล่นเกมเนาะ สุดท้ายเรื่องของ fast charge แบตเตอรี่ใน หนึ่ง วัน การใช้งานทั่วไป หรือว่าการนำทางนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ speed Wi-Fi เผื่อพี่ๆไรเดอร์อยากจะซื้อไปนำทางนะครับ เอาเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยประมาณ หกสิบ หกสิบสี่ หกสิบห้า อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนั่นเอง ผมเนี่ยลองดูว่าแบบการใช้งานของผมเนี่ยผมวางไว้ข้างบนที่ห้องรีวิว แล้วก็ผมลงไปทานข้าวนะครับ ขึ้นกลับมาเนี่ยใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบ นาทีเนี่ยเราได้แบตเตอรี่กลับมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสำหรับผมนะเหลือเฟือใช้งานทั่วไปเปิดหน้าจอนู่นนี่นั่นนะครับจากแบตเตอรี่ เก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมเปิด ห้าจี ไว้ตลอดนะคือใช้งานแบบเปิด ห้าจี ได้ตลอดเวลาเลยแบตเตอรี่ไม่ไหลแน่นอน fast charge ใช้งานได้จริงแล้วก็มีมาให้ในกล่องคือในกล่องเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวอะแดปเตอร์ fast charge เท่านั้นนะครับมีทั้งเคสมีทั้งฟิล์มติดมาให้พร้อมสรรพเลยแต่ไม่มีหูฟังมาให้นะการนำทางเนี่ยนะครับผมลองไปนำทางมาตัว จี พี เอส ทำงานได้เร็วนะครับนำทางได้จริงเทียบกับ rate ราคานี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับดังนั้นพี่ๆไรเดอร์หรือว่าคนที่ต้องการการนำทางนะสามารถเอาไปใช้งานเรื่องของการนำทางได้นะครับเซ็นเซอร์ จี พี เอส นี่ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะจับตำแหน่งหรือว่าเข็มทิศอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับในใน rate ราคา หนึ่งหมื่น ต้นๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแล้วก็เขามีประกันหน้าจอแตกมาให้หนึ่งปีสำหรับคนที่ pre-order พี่ๆไรเดอร์คนไหนนะครับ pre-order ไปแล้วแบบเอ้ยส่งอาหารเนาะขึ้นลูกระนาดหล่นขึ้นมาจอแตกคุณก็สามารถเอาไปเคลมจอได้ฟรีเพราะว่ามีประกันจอแตก อี วี พี Card มาให้นะครับอีกอันนึงนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือนี่คือสมาร์ทโฟน ห้าจี เราอยากจะใช้ speed ห้าจี ใช้งานกันใช่ไหม speed ห้าจี ครับดิสกว่าที่คีอีกแล้ว <laughs> speed ห้าจี สูงสุดที่ผมทดสอบได้นะครับคือ เจ็ดร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะโอ้โหนี่มันปีของมือถือ ห้าจี หรือยังไงวะคือถ้าเกิดว่าคุณเทียบ speed ห้าจี ของเขาแล้วเนี่ยนะครับกับ rate ราคานี้หลายๆตัวที่ใช้ Dimensity นะผมว่าตัวนี้น่าจะเอาอยู่คือผมทดสอบมาหลายครั้งมากนะครับเท่าที่ผมใช้งานมาคือเอาอยู่คือดีกว่าพวก แปดเจ็ดศูนย์ หรือว่าพวก แปดหกศูนย์ แน่นอนเปิดใช้งานตลอดทั้งวันเนี่ยแบตเตอรี่ไม่ไหลครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่แบบเออมันมันทำมาแล้วมันใกล้เคียงกับ Dimensity แปดร้อย หรือว่า Dimensity เก้าร้อย มากๆอันนึงที่ผมประทับใจในรุ่นนี้คืออะไรรู้ป่ะตัว สี่จี Plus คุณยังสามารถใช้งาน สี่จี Plus ได้ speed ของ สี่จี Plus ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่แย่เลยนะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีเวอร์เวอร์ด้วยซ้ำสำหรับมือถือ rate ราคานี้ทั้ง speed ห้าจี ทั้ง speed สี่จี speed แบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เห็นกันบ่อยๆกับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ Wi-Fi ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่เก่ง Wi-Fi Wi-Fi ที่เขาได้เนี่ยได้แค่ Wi-Fi ห้า ซึ่ง rate ราคานี้ครับก็มีหลายๆตัวนะที่ได้เป็น Wi-Fi หก แล้ว speed Wi-Fi สูงสุดครับที่ได้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ นะครับอัปโหลดดาวน์โหลดอยู่แค่ประมาณนี้ดังนั้นถ้าจะใช้งานจริงๆจังๆนะบ้านอยู่ในเมืองหรือว่าแถวบ้านมีเสา ห้าจี ใช้งาน ห้าจี ดีกว่าครับผมไปทดสอบดาวน์โหลดเกมมานะครับผมดาวน์โหลดเกม Marvel ขนาดไฟล์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิกผมใช้เวลาในการดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยสิบห้า วินาทีนี่คือ speed ที่มันได้ครับเจ็ดร้อยกว่าเมกโหแบบเร็วเวอร์ไปเลยอะหมดละนี่คือการใช้งานของผมทั้งหมดกับ Oppo Reno เจ็ด Z ห้าจี นะครับก็มีทั้งสิ่งที่ผมชอบแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ผมไม่ชอบมีทั้งสิ่งที่มันดีกว่าเดิมมีทั้งสิ่งที่มันแย่กว่าเดิมนะครับคุณลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันราคาครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ pre-order นะครับตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับคุณจะได้รับของแถมมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับบ้านไปด้วยจะเป็นตัวประกันหน้าจอแตกนะครับ อี วี ไอ พี Card ให้หนึ่งปีแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับ Sport Bag ที่เป็นกระเป๋าหนังของเขาเลยนะให้กลับบ้านไปด้วยสองอย่างนี้นะครับสำหรับผมนะแบบให้มันจบไปเลยอ่ะเพิ่มเงินไปเอา Reno เจ็ด จบกว่าหรือว่าอยากดูรีวิวเทียบตัวไหนกับตัวไหนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับพรีวิวสเปคแบบละเอียดของแถมแบบละเอียดสามารถไปดูได้ที่ช่องตั้มยังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องตั้มยังด้วยครับจะครบ ห้าแสน sub แล้วนะครับขอบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดูกันจนจบคลิปแล้วก็ขอบคุณ Oppo ด้วยนะครับที่ส่งรุ่นนี้มาให้เราลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศไทยแล้วก็เปิดตัวในต่างประเทศเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันลาไปก่อน สวัสดีครับ